อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาขึ้นเหนือไปดูเมนู
ค่ะ
ที่ว่ากันว่าชื่อก็แปลก
อืม น่ะ
หน้าตาก็ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหน
อืม
แล้วมันกินได้หรือเปล่า
เอาเป็นยังไงอ่ะ
เขาว่ากันว่ากินแล้วมันบำรุงดีหน้าตามันเป็นยังไงไปดูกันหน่อยฮะ
เหรอ อะไรอะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับที่บ้านเกาะทรายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมีร้านอาหารที่เขาขายอาหารแบบพิเศษพิเศษเขาเรียกมันว่าเป๊อะหว่าง
อืม เป๊อะหว่าง
เป๊อะหว่างหรือว่าเป๊อะหว่างหรือแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะคุณผู้ชมนะคือว่ากันว่านี่คือเมนูเด็ด สุดยอดแห่งการเพิ่มพลัง
อืม
เป็นการเพิ่มพลังร่างกายของชาวไทยใหญ่เขา
อ๋อเหรอ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าสูตรเนี่ยเป็นสูตรของบรรพบุรุษสืบทอดกันมาห้าสิบปีแล้ว
ค่ะ อืม
ถามว่าทำง่ายขนาดไหนอ่ะบอกว่าถ้าคนที่เขากินเป็นประจำบอกไม่ยากวิธีการอ่ะ
อืมค่ะ
อย่างแรกที่ต้องมี
คือ
เลือด
อุ้ย
เลือดหมู
ค่ะ
แล้วไม่ใช่เลือดส่วนไหนนะเลือดส่วนคอหมูเท่านั้น
อ๋อเหรอ
แล้วต้องสดใหม่นะ
อ่ะต้องสดอันนี้สำคัญนะ
ถูกต้องไอ้ที่ว่าเห็นเหลืองๆเหมือนทอดมานั่นน่ะนั่นคือไส้ทอดกรอบนะแล้วก็ผสมกับพวกเครื่องเทศมะแขวนจีน
อืม ค่ะ อืม
ผงชูรส
อืม
พริกขั่วน้ำต้มสุกแล้วก็ผักเครื่องเคียงทุกอย่างผสมผสมอันนี้ตอนนี้ใส่น้ำคนคนคนโคเลโคเลให้มันเข้ากันทิ้งไว้สักพักคุณผู้ชมฮะเชื่อไหม
อืม ใส่น้ำแล้วก็คนคน
มันจะกลายเป็นเหมือนวุ้นอ่ะนี่นี่มันเกาะ
มันจะเกาะตัวคือคือเลือดอะเวลาเราวางทิ้งไว้อะค่ะมันจะแข็งตัวแล้วมันจะเกาะ
เออ ใช่ แล้วนี่โรยด้วยอะไรไส้กรอบไส้ทอดกรอบนั่นแหละ
พอโดนความเย็นอะอืม เหรอ
อันนี้พวกผักที่แบบซอยไว้ต่างๆนะผักโรยนะคุณผู้ชมนะพวกหอมอะไรพวกนี้
ผักโรยผักโรยอืม อืม
โรยลงไปแล้วตัก
ต้นหอมผักชี
ตักกินอย่างนี้เลย
อ๋อมันจะออกมาเป็นเหมือนเยลลี่เหมือนกันเนาะ
เอออารมณ์ประมาณนั้นรสชาติเป็นอย่างไรผมไม่รู้ไม่เคยกินบอกไม่ได้แต่คุณพี่เขาบอกอย่างนี้ว่า
ค่ะ ว่า
รสชาติมันจะหวาน มัน
มันมัน
กรอบมีกลิ่นเครื่องเทศน้องใบตอง
เลือดมันจะมันมัน
อารมณ์ประมาณนั้นเขาบอกว่าชาวไทยใหญ่
ค่ะ
จะรับประทานกันเนี่ยนะเพื่อเป็นการเพิ่มพลัง แล้วทานไปแล้วเนี่ยเหมือนว่าการขับถ่ายจะดีเติมเลือดเข้าไปในร่างกายผิวพรรณผุดผ่องและต้องกินในช่วงฤดูหนาวด้วย
โอ้เหรอ อ่าให้ความอบอุ่นกับร่างกาย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไหมคะ อ๋ออ่ะจริงๆมันเป็นเมนูพื้นถิ่นของเขาแหละอืม
ก็ย้ำ นะเมนูพื้นถิ่นนะคุณผู้ชมแล้วย้ำนะเวลาเขามาทำเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะใช้เลือดที่สดสะอาด
ค่ะ อืม
เอาแบบใหม่วันต่อวันนะ
ต้องแบบนั้นนะถ้าเกิดจะทานนะคะ
ต้องแบบนั้นเท่านั้น ครับอ่ะเขาบอกว่าในแม่สายมีขายอยู่แค่สองร้านนะก็คือร้านเขากับอีกร้านหนึ่ง
ค่ะ
ชามหนึ่งแพงไหมหกสิบบาท
อืม
ถ้าสั่งราคาพิเศษก็แปดสิบบาท
อ่า
อ่ะถ้าสนใจอยากลองก็ลองได้นะนี่ถ้าไม่บอกเป็นเลือดผมนึกว่าไอ้น้ำซอสเย็นตาโฟ
น้ำเย็นตาโฟ มันจะคล้ายเมนูของทางเหนือลาบลู่อ่ะ
<laughs> เออ อารมณ์ประมาณนั้น
ลู่แต่ว่าลู่อ่ะเขาจะไม่รอให้เลือดมันเป็นก้อน
เออ
เออเพราะว่าดิฉันเคยไปดูวิธีการทำเขามาเขาจะไม่รอให้เป็นก้อนก็คือเขาจะทานเหมือนเหมือนเป็นเลือดสดๆหน่อยแต่อันนี้อาจจะต้องแบบรอให้เซตเป็นแบบเหมือนเป็นวุ้นเป็นเยลลี่อ่ะให้เลือดมันแข็งตัวเป็นก้อนก่อนแต่ก็ย้ำนะคุณผู้ชมว่าถ้าทานอาหารที่มันปรุงสุกใหม่ๆแล้วก็ร้อนอยู่อ่ะมันก็ดีต่อสุขภาพมากกว่าใช่เรื่องของสุขอนามัยเนาะแต่ก็ไม่ได้ว่ากันอันนี้มันก็เป็นวิถีอาหารพื้นถิ่นของเขานะคะ
แม่ อืม อืม อ่ะ ก็ สบายใจนะ อืม ใช่